โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงเดียว ตรงแล้วก็เลี้ยวตรงนี้เลี้ยวเลี้ยว
ไหน
อ่าเลี้ยวซ้ายนี่จอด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 เลยจอดโอเค นี่แหละ มีมีลูกไงนี่ลูก นี่ นี่ค่ะ ขับรถเก่ง เสียงดี ลองคุยกับลูกดู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อชื่อแทนครับชื่อแทน
ชื่อแทน
ใช่ครับ
ชื่อแทนแล้วรู้จักกับมิเกลเหรอ
ใช่ครับรู้จักกับมิเกล
อ๋อแล้วมิเกลมิเกลนี่ลูกมิเกลเหรอ
ไม่ใช่
อ้าว ยังไงคือยังไง
คือเดียวกำลังหาพ่อให้เขาอยู่
หาพ่อให้เขา
ใช่
ผมว่าจะเรียกเกลว่าหมามี
อ่ะ
ฮะ เรียกเกลว่าหมามีเอางั้น
ไม่ใช่ ไม่ไม่ได้
เอาทำไมไม่ได้อ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวไม่อยากเป็น
เอา ไม่เอาคืออะไร
เดี๋ยวนางไม่พร้อมแน่นอนเดี๋ยวดูเลย
คิดอยู่ครับว่าเรียกหมามีเกลเข้าหรือเปล่า
เออหมามีเกลอ่ะ เอ้า
ไม่เอา
เอาดิเนี่ยเดี๋ยวไปหาพ่อให้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเรียกบาวมาแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึง เดี๋ยวเรียกบาวมา
ไม่เอาเดี๋ยวจะหาพ่อให้พี่แทนเฉยๆจะเรียกมาเพื่อ ให้พี่เบาเขาทำงานไปเถอะค่ะเขาต้องได้มี
เดี๋ยวเดี๋ยวบาวมา ไม่ไม่เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวบาวมานี่เกลเกลเกลอยากเป็นแม่ไหมเดี๋ยวให้บาวเป็นพ่อเอาไง
ทำทำไมดิ
อ้าวทำทำทำไมคืออะไร
ไม่เป็นแม่เดี๋ยวจะเดี๋ยวหาพ่อให้เดี๋ยวไม่ได้จะหา อะไร
เอาก็เดี๋ยวพาบาวมาก็คุยกันเองแล้วกัน
เดี๋ยวไม่ได้อยากมีลูก
อ้าว แล้วเดี๋ยวไม่อยากอยากมีลูกแล้วเดี๋ยวอยากมีแฟนไหม
ไม่อยากมี
เอาชัวร์นะ โอเค อ่ารอแป๊บนึงเดี๋ยวบาวมันมารอแป๊บนึงบอกมันละ เดี๋ยวมันมานะรอแป๊บนึง
ไม่เอาหนูจะให้พี่เป็นพ่อ
เป็นพ่อได้ไงนะพี่ยังไม่มีเมียเลยพี่จะมีลูกได้ไงเรา
มันมีได้เขามีกันเยอะแยะ
ฮะมียังไง
เขามีกันเยอะแยะลูกบุญธรรมไงรับเลี้ยงลูกบุญธรรมนี่ขับรถเก่งนะ
ลูกบุญธรรมเหรอ
อาวุธก็เก่ง
เอาดีอาวุธก็เก่งเหรอ
เอา
ดี
ดู test การต่อยก่อนนะไม่มีอาวุธ
แทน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 เป็นหมดเลยเหรอ
น่าน่าจะพอได้ทุกอย่าง
นี
อ๋อพ่อพอได้ทุกอย่าง
เป็นไง
พอได้ทุกอย่างแล้วรู้จักกับเกลได้ไงนะ
รู้จักที่ต่างประเทศค่ะ
อ๋อต่างประเทศแล้วคือเขาเรียกหมามีเกลไม่ใช่เหรอเขาอยากได้เกลเป็นแม่เนี่ยเขาไม่ได้อยากได้พ่อ
ไม่ใช่ เขาเรียกเล่นๆนะพี่แทนพูดเล่นไหมอ่ะ
อ้าวใช่ไหมแทน พูด พูด พูดถูกไหม
อืมว่าจะเรียกหมามีอะครับไม่รู้เข้าแล้วอ่ะ
อ๋อนั่นแหละอ่าเกลเคลียร์แล้วกันอย่างนั้นน่ะ คือเขาอยากได้เกลเป็นแม่เนี่ยไม่ได้อยากไม่ได้อยากมีพ่อ
เดี๋ยวจะเป็นแม่ได้ไง
ทำไมล่ะเขาก็มีกันเยอะแยะอ่ะใช่ไหมล่ะเขาแม่บุญธรรมไง
เราติดปะเนี่ย
อ้าวโรคจิตคือยังไงแม่บุญธรรม
เดี๋ยวอายุสิบห้า
ผมสิบห้าเดี๋ยวนี้เขามีกันเยอะแยะแล้วลูกอ่ะ
พี่นั่นแหละควรจะมีลูกได้แล้ว เดี๋ยวแก่ไปไม่มีคนเลี้ยงนะ
<laughs> ทำไมพูดแรงจัง เนี่ยแหละเนี่ยแม่บุญธรรมมาคุยเลย โอเคไหมเนี่ยเขาอยากได้เกลเป็นแม่เอ้าถ้าเป็นอะไรแม่บุญธรรม
ไม่เอา พี่แทนอยากได้เดียวเป็นแม่จริงเหรอ ให้พูดอีกรอบไม่ได้จะ
เอา มันไม่ดีเหรอครับ
เรื่องข้าขอเป็นลูกเองด้วยดินะงั้น
ไม่เอาไม่รับลูกเว้ย
โอ้โหแม่งใจร้ายชิบหาย
ยังเด็กอยู่เลยอายุเท่าไหร่จะมาเป็นลูกเราอ่ะ
เอ่ออายุเท่าไหร่สิบสิบห้าแล้วนี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
โอ้
แทนเอ่อแทนอายุเท่าไหร่แล้วแทน
ผมเหรอครับผมขึ้นสิบสามครับสิบสาม
ใช่ครับ เอ้ยโอ้โหยมี
ผ่านเลยผ่านเลยเพื่อน
สิบสามอะไรยี่สิบสามแล้ว
อุ้ย อุ้ย สิบสามเนี่ยอายุสิบสามเนี่ย
โอ้
ไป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 
ช่วยหน่อยคือว่า
เอ่อช่วยช่วยอะไรอีกอ่ะ
พี่ ไม่อยากมีลูกเหรอ มีลูกไง
มีลูกเหรอ
ลูก มีคนเรียกป๊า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 
เองจะโยนให้คนอื่นทำไมเองก็รับไปดิ
โอ้โห
ป๊าป๊า
พี่พี่พี่ยังไม่พร้อมมาดิตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ ยิ่งมีลูกนะลูกช่วยโหมีตังโห
ฮะ โอ้โห
มีลูกสิบคนรู้ก็ได้โหลูกก็เลี้ยงเราใช่ไหมเราก็
เอาดิแล้วแล้วแล้วทำไมไม่เกลไม่รับลูกแล้วแบบให้เลี้ยงเกลล่ะ
อ่ะลองถามมามีดูให้เดวมีลูกไหมอ่ะไปถามมา
อะไรนะ
ถามมามีโทนี่ดูอ่ะ
แป๊บนึงอ่ะ
ถามเดียงั้นอ่ะ
ถามโทรก่อนนะ
อ่ะถามคอยดูเรื่องใหญ่แน่ทีเนี่ย
โทร โทรมามามาแลนกลางเลยเนี่ยมิเกลจะมีลูกแล้ว
พี่แทนเดี๋ยวจะโดนแม่ด่าแม่ก็ลงมา
เอางี้คือเรื่องนี้เรื่องนี้ข้าไม่เกี่ยวนะ พี่ชายคือเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวนะผมแค่ผ่านทางมา
มาเคลียร์นี้เนี่ย
เดี๋ยวไม่มีแม่เดี๋ยวไม่ได้เป็นแม่
เป็นแม่เนี่ยแทนเขาก็บอกอยู่นะเขาอยากเรียกหมามีเกลเนี่ย
โอ้มามีมาแล้วเรื่องใหญ่แล้ว
โจดีเดอร์ข้าไปก่อนละเพื่อน
เฮ้ยเอ๊ะ
ไปดูคนนี้ อยู่คนนี้
อยู่กับปีดิข้ารับแทนเองทำไงอ่ะ
ไหนอะเอารถมาก่อนเอารถมาก่อน
อ๋อ อ๋อโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเออ
อันนี้คือพี่บัสใช่ไหม พี่บัสพี่ลำ
พี่
มามามาด่วนเลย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 
เชื่อเดียว หนูว่าเหมาะสม
มาละโทรมาละ
หนูว่าพี่เหมาะสมมาก
ไม่คือปัญหาตอนเนี้ยคือเขาอยากได้เกลเป็นแม่
พี่แทน จริงปะเนี่ย
อะไรครับ
พูดจริงเหรอ อยากได้เกลเป็นแม่เนี่ย
ก็พี่อายุสิบสามเกลสิบห้าเป็นไม่ได้หรอ
เดี๋ยวไม่ได้เป็นแม่เดี๋ยวไม่พร้อมที่จะเป็นแม่ใคร
เอาแล้ววันนั้น
อยู่เลย
วันนั้นที่ว่าไปหาพี่ต่างประเทศเกลยังพาลูกมาเลย
พี่แทนถ้าพูดเรื่องนี้กับใครนะ
พูดไม่ได้หรอครับ
ไม่ได้หนูตายมันมีหนูฆ่าหนูตายแน่
เห็นบอกว่ามีลูกเยอะขนาดทำทีมฟุตบอลได้
เนี่ยแรงกลางแรงกลาง
ไปแล้ว
ความลับถูกเปิดเผย
ตรงข้ามแบงค์
ไหนมีอะไร
เนี่ยเคลียร์ได้
อย่าหนีไอ้หนีหนีโดนนะ
อ่าเนี่ยมาเคลียร์ได้น่ะ
เอาไม่มีอะไร
เนี่ยเนี่ยข้างบนเนี่ย แป๊บนึงเดี๋ยวเรียกมาเนี่ยมา
ให้พูดให้พูดก่อนให้พูดก่อนเข้าไปถาม
อ่ามาข้างบนก่อนเลยนี่
พูดให้พูดมา
มามี คือหนูว่าหาหาพ่อให้พี่แทน
ไม่ใช่คือ
หาพ่อให้พี่แทนจริงๆนะ
ไอ้คนชื่อแทนอ่ะไอ้คนชื่อแทนนะบอกว่าอยากเป็นลูกมิเกล คือคือเรียกหมามิเกลมานานแล้วเนี่ยเนี่ย
มามีเกลอะไรลุงช่วยเดวด้วย ลุงเดวโดนปาดลุงแจ๊คก็รู้จักพี่แทนน่ะ
เฮ้ย
ลุงแจ๊คก็รู้
มึงใครเนี่ย
ลุงลุงแจ๊คก็รู้จักพี่แทน
ฮะ
เป็นคนรู้จักเกลเฉยๆครับ
จะเป็นคนขอเป็นขอเป็นลูกเหรอ
ไม่ครับไม่ผมเป็นแค่คนรู้จักผมแกล้งน้องเล่น
แค่รู้จักใช่เปล่า
ๆอะอะไรนะครับ
แค่รู้จักใช่ไหม
ใช่ครับคนรู้จัก
ถ้ามากกว่านี้นะโดนนะมึงโดนนะ
แต่โดนอะไรครับ
ท้าทายใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่ได้ท้าทายครับผมแค่
มึงถามใช่ไหม
ผมแค่ถามเฉยๆว่าจะโดนอะไร
คือโดนอะไรโดนจุ๊บเหรอโดนกอดเหรอเอ้ยต้องโดนกอด
โดนแบบเนี้ย
ลุง
ไม่จบเลย
หนูจะหาหนูจะหาพ่อให้พี่แทนแล้วหนูก็บอกว่าพี่มัดน่าจะเหมาะสม
ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยลูกใช่ไหม
เหมาะเหมาะสมอะไรถามเขาว่าเขา
เรื่องเรื่องจริงไหมจะเป็นลูกเกลไหมเรื่องจริงหรือเปล่า
ผมรู้จักเกลมาสักพักหนึ่งแล้วครับก็ไปไปมามาเริ่มคิดแล้วครับเป็นลูกดีไหม
เป็นลูกอะไรมันเป็นลูกไม่ได้เดี๋ยวนันเด่นดูเลย
ยังไง พูดชัดๆพูด
มีไม่มี
พูดซะพูดกับเขา อ๋อไม่ไม่เป็นไปได้
เป็นไปไม่ได้ impossible
ห้ามคิดแบบนั้นอีก
ห้ามคิดแบบนี้แล้วก็เลิกคิด
ใช่ถ้าคิดจะเลิกคบ
ถ้าคิดจะเลิกทุก
ไอ้หนุ่ม
เออ ดีมาก เกลมีลูกไม่ได้
เพื่อนมิเกลเหรอ
เกลมีลูกไม่ได้เหรอครับ
เกลเด็กอยู่
อ๋อมาดูเชิงเดินยืนยืนห่างๆ
นี่ ครับงั้นเป็นคนรู้จักต่อไปก็ได้ครับ
แล้ว แล้วมีความรู้สึกดีๆอะไรไหมหรือว่าอะไรไหมอะตอนเนี้ย
อะไรนะครับ
มีความรู้สึกดีๆอะไรหรือเปล่า
พี่ม้ารับเป็นลูกสิ
ฮะเป็นลูกไอ้โทดีกว่า นี่โทเหมาะสุด
เอาดิ
เออเอาเนี่ยเนี่ยแล้วก็เป็นพี่น้องกับมิเกลอ่ะใช่ไหมอ่ะเออ
เกลไม่ได้อยากเป็นลูกอยากเป็นลูกใช่ไหมล่ะ
เอ อเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นลูกโทแล้วก็เนี่ยเป็นพี่น้องกับมิเกลใช่ไหมล่ะ ลูกบุญธรรมอ่ะ
เอาไหมเกลเอาไหมลูก
เออทำไมอ่ะ ทำไมล่ะ
จะรับคนอื่นเป็นลูกง่ายๆยังไม่เอา
อืมไม่เอา
เอาแต่คนนี้เขาเขาเขาก็รู้จักกับมิเกลมานานแล้วนะเนี่ยแทนเนี่ยใช่ไหมล่ะ
ไม่อา
ไม่ไม่ค่อยนานครับประมาณสองเดือน
ไม่ค่อยนานแต่คือมิเกลตามหาพ่อตามหาแม่ให้ทั่วเมืองเลยนะโธ่
ออกตัวให้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเห็นพี่บาสแบบเหมาะ
คือคือ
สมดี
ไม่ไม่เอางี้คือพี่น่ะกำลังจะไปทำงาน เกลลากมาเลยเนี่ยบอกเนี่ยบอกเนี่ย มาแบบลากมาเป็นเรื่องเป็นราวเลย
อ้าวพี่เหมาะสมไง
พี่เหมาะสมยังไงคือ คือพี่กำลังขับรถไปคือปุ๊บเกลมาถึงปุ๊บอยากมีลูกไหมมาอย่างนี้ก่อน
คนเดียวอ่ะ แล้วพี่ก็อยู่คนเดียวอ่ะ ถูกไหมแฟนก็ไม่มีอ่ะอย่างน้อยมีลูกก็อุ่นใจอ่ะได้มีเพื่อนได้มีอะไรอ่ะ
ไม่โทรมีลูกแล้วอุ่นใจไหม
อุ่นใจ
เห็นไหม
อุ่นใจเหรอ
ครับพี่
ต้องเดินถือมีดถืออะไรทั้งวันแล้วแทงคนหมด
ไม่ต้องแทงผมไม่ให้แทงแค่ถามว่ามันกวนตีนรอก็โดนอะไรเอาพี่มันกวนตีนป่ะ
ไม่มาคุยปกติเลยสำหรับกูนะ
อืม
สำหรับมือนะ
เออ
ผมผมเจ็บเลย
เอา พี่แจ็คพี่แจ็คออกไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโดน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 แดง
เหมาะกันดีอ่ะ
เดี๋ยวอะไรวะพี่โดนแดงไม่เหรอ
ไม่คือนะคือบอกว่าพูดปกติ
เออ
เอ้ยผมเอ้ยผมถามว่าเอ้ยมึงอยากเป็นลูกเหรอเอ้ยเอาเอ้ยแล้วผมจะโดนอะไรครับโอ้โหโดนโดนอะไรคุยเลยอ่ะไอ้เหี้ยคุยเหี้ยถามแปลกๆถามคุยคุย
ไม่เอางี้แทน
ใช่ปะฮะ
ไม่เอาเอาเอางี้แทนแทนมีความสามารถอะไรบ้างไหนแทนลองบอกโทรดิ
ความสามารถครับผมยังไม่รู้เลยผมทำอะไรได้เนี่ย
พี่แทนขับรถ
เหมาะสมละไอ้เหี้ยไม่เหมาะสมกับมึงละมึงอยู่ไหม
ขับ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 รถเก่ง
เล่นอาวุธก็เก่ง เล่นไม้ทุกทิกเป็นหมดเลย
เอาดี
ลูกมึงละครับ
เห็นไหมเดี๋ยวบอก
กลับมาแล้วพี่กลับมาแล้วพี่เคลียร์แล้ว
ว่าเหมาะกับพี่บาสเลย ปากก็ดีหมดเออไม่ใช่
เอา เอางี้แทนเดี๋ยวแทนเป็นพี่น้องกับมิเกลแล้วเป็นลูกบุญธรรมของโทนี่ไปก่อนโอเคไหม
ครับ
ขำเหรอ
เออ เนี่ยคือเหมาะเว้ยเหมาะจริงนะโท
มีอ่ะไม่
คือเอางี้โท
มีนะไม่ให้
เฮ้ยโจไปจับไป
โทฟังพี่นะเว้ยคือ
พี่ยักษ์พี่ยักษ์พี่วัดคุยด้วย
คือ ว่านะโทคือมันต้องมีคนที่ ด้านหนึ่งแบบ
คนนะ
ด้าด้านหนึ่งที่แบบ แบบหน่อมแนมอะแล้วอีกด้านหนึ่งมันต้องมีความสามารถอะใช่ไหมลูกสองคนอะ
ความสามารถกูมีแล้ว
ว่าไงบ้าง
ไม่แต่หมายถึงก็แบบมีลูกอีกคนนึงไม่อุ่นใจเหรอ
จะเอาอะไร
อันนี้ถามพี่วัด
พี่นั่นแหละขาดไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่ไม่ขาดอะไรเลยตอนเนี้ย
ถามพี่ยักษ์ดิ
ขับรถเป็นหรือเปล่า
ไอ้แจ็คแจ็คแจ็ครับลูกคนหนึ่งไหม
อะไร ใคร
นี่ไงแทน
โอ้เพิ่งแทงผมไปเมื่อกี้
ไม่เอา
ฮะ ไม่คืออย่างนี้แหละมันมันก็ต้องแทงก่อนแล้วมันก็เกิดไงใช่ปะล่ะ
ผมไม่ผมแค่ถามว่าผมจะโดนอะไรเขาซัดผมไปแล้วอะ
ไม่ได้ซัดก็ทำให้ดู
เออเออเออ
กลัวตีนมึงรู้ไหมเนี่ยมึงกลัวตีนอ่ะมึงรู้ไหม
ไม่รู้ก็ผมแค่สงสัยเฉยๆว่าผมจะโดนอะไร
แค่มึงแอบกลัวตีนอ่ะ
ก็แค่บอกก็ได้ว่าแบบผมจะโดน
เอางี้
ถ้าแถวบ้านกูเขาเรียกว่าแกล้งเบ้าอ่ะแกล้ง
เออ
แกล้งเบอร์เข้าใจปะแบบว่าไอ้แล้วผมจะโดนอะไรอ่ะเพ่เนี่ยเรียบร้อย
ตีนอะ
มึงมึงแบบ
บ้านกูหล่น
คุยแบบสไตล์แบบศีรษะต่ออ่ะอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ไหมล่ะมันมันแอบกวนตีนอ่ะตรงพี่อ่ะ
คือมึงซีซาตอซายอสูตรเดเด
ตรงหมา
เออ
พี่อ่ะ เบี้ยวดิ
เอาเอางี้
เมื่อกี้มึงทำกูสลิงแตกเลยอ่ะ
แจ็ค เออแจ็คมึงเอาว่าไอเนี่ยเหมาะมึงไอแทนอ่ะจริงนะเว้ย
ไม่เหมาะไอ้เหี้ยไม่เหมาะไม่เอามีลูกพอแล้วบัสมึงอย่ามาหาเรื่องให้กู
เอาทำไมวะ
มันมีอะไรดีมันถึงจะต้องมาเป็นลูกกูอ่ะมัน
อ้าวมึงอ่าแทนอ่ะแทนโฆษณา
ผมไหมมาดีผม
ไม่เอางี้คนเรามันต้องมั่นใจในตัวเองน้องโฆษณาไปมีอะไรดี
มาดีผมไหมพี่ชาย
อะไรนะ
ไม่น่ามีอะไรดีแล้วครับ
เอาดี
ใช่ป่ะ
น่าจะหา
ไม่ไม่มีลูกแบบมึงด้วย
ไม่เจอเฮ้ยคนเรามันต้องมั่นใจในตัวเองดิเรามีอะไรดี
ก็โอ้โหก็น้องกับลูกมันเทียบไม่น้องกับลูกมันเทียบกันไม่ได้เลยนะมันมัน โอ้ไปไปติดลูกน้อย
แจ็คเร็วๆแจ็ค
อะไร
กูว่าเนี่ยเหมาะเป็นลูกมึงนะจริงๆนะ
เอามาทำไม
ลูกมี
เอ้า
พี่ไม่มีลูกพี่ควรเป็นลูกเหอะ ไม่ต้องเลยไม่ต้องไม่เป็นลูกเลย
หนูว่า พี่ม้าเนี่ยเหมาะ
บ้านแหละคุ้มคุ้มละ
สุดนะ
เออเป็นลูกเป็นลูกบัสเดี๋ยวไป
ดูตรงดูตรงแบบ
อยู่ด้วย
ดูกวนตีนเหมือนพ่อเลย
อ้อนอ้อนตีนพ่อ
เออใช่เหมือนกันเลย
คือเอาตรงๆมัน
เรียกเรียกไอ้บัสว่าป๊าป๊าดิไอ้แทน
อะไรนะ
ป๊าป๊าเรียกไอ้บัสว่าป๊าป๊าดิป๊าป๊าบัสเรียกดิเดินไปเรียกดิเดินไปเรียกดิ
คอนโทรลลับ
เออใช่นะป๊าป๊าบัสดิ
ไม่ต้องเอาดิน้องพี่ชาย
ไอ้เหี้ย
มันมันจะดีเหรอมันไม่ดี
เออลองลองเดินไป
ก็ไม่ต้อง เอาก็บอกอะดิ
เชื่อพี่
มันอาปรับปรุงป๊าป๊าอะไร
ป๊าป๊าบัส
ลองดิอ่ะลองเรียกป๊าป๊าดิป๊าป๊าบัส
เออมึงเรียกดิป๊าป๊า จะดูว่าเหมาะไหม
อาปาปาบาทำ
เฮ้ย
โอ้โหแบงตรง
เฮ้ย
จัดตอนเนี้ย
เป็นไงพี่พี่รู้สึกไง
ไอ้บัสมึงลองเปิดใจที่จะมีลูกสักคนเถอะวะ
พี่ลองไม่พี่ลองพี่ลองอันนี้สมมติพี่ลองเรียกว่าลูกแทนของป้า
ลูกแทนไปไหนมาลูก
ลูกแทนไปไหนมาลูกอ่ะ
เฮ้ย
ไม่มีเหมาะกว่านี้อีกแล้วไอ้ควาย
พี่คิดว่าไง
เอาดิเอางี้เอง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 มีของอะไรในตัวยังน่ะตอนนั้น
ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
มีอะไรมีอาสามสองด้วย
ไม่ได้เลย
เฮ้ยมีอาสามสองด้วยเหรอ
ขอได้ไหมขอได้ปลาได้ไหม
รวยกว่าพ่อมันอีก
เออขอให้ป้าได้ไหม
โอ้โห
อันนี้
คือ
ไม่มันวัดกันตรงนี้แหละ
คือเอารถผมเลยเหรอ
ไม่คือ
บทพิสูจน์
เออเขาเรียกบทพิสูจน์เว้ย
งั้นผมขอไม่มีพ่อต่อได้ไหมครับ
น่ะตามนั้นเลยเห็นไหมเออไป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 ทำหากินเว้ย
ไปไปไป
มันกวนตีน
เกี่ยวไปเกี่ยวไปเกี่ยวไปเลย ไป
ไปไปไป
พี่ม้าไม่เอาลูกเหรอ
ฮะ
ไม่มีอ่ะมีลูกเหรอ
อุ้ยพี่ยังดูแลตัวเองไม่ได้แล้วพี่ยังนั่งกินเบนโตะข้าวกล่องอยู่เลยเกล
การผมกินอยู่
ทำไมอ่ะ
ว่าไง
ชีวิตยังลำบากอยู่เลยอย่าหามีลูกอ่ะ
พี่บาสครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เขาอยู่แก๊งใหญ่เลยนะต่างประเทศอ่ะ
พี่จำผมได้ไหมอ่าใช่ครับพี่
พี่ม้าไม่มีลูกเหรอ
อะไรนี่ลูกพี่นี่คนนี้
อ้าว
ใช่ครับ
นี่
ใช่เหรอ
ใช่
ลูกจริงเหรอ
ลูกจริงๆอ่ะอันนี้คือลูกจริงๆเลย
แล้วนายบอกว่า
ตัวปะเนี่ย
บอกว่าไม่มีลูกนะ
ไม่คือยังไม่ได้เปิดตัวไงยังไม่ได้เปิดตัวใช่
ยังไม่เป็นตัวเพิ่งฟัก
ใช่มันเป็นตัวอ่อนอยู่ตอนนั้นแต่คือพูดเก่งแล้วเกิดมาคือหกโลคือวิ่งได้เลย
ใช่ครับใช่
โอ้เป็นอะไรวะเนี่ย
ไอ้บัสดูแลลูกไอ้บัสมึงดูแลลูกดีนะ
เออ
แทนลูกบัสสวัสดีแทนหลานรักลูกบัส
ไม่เห็นว่าแบบว่ามีอะไรมากกว่านี้นะ
ไม่มี
ก็โดน
เป็นลูกเป็นลูกนะ
ก็โดน
ไม่มีหรอกเป็นลูกอ่ะ
อายุเท่าไหร่เองนะ
ว่าไม่ดีไม่ไม่มีมีไม่มีไม่มีทำไม่มีไม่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 มีไม่มีไม่ทำอะไรไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มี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 
แล้วเสียงแม่งได้ด้วย
ได้ตีนเสียงเงี้ย
อย่านะ
แล้วทำไมไม่ไปนอน
มึงอะไม่ไปนอน
พี่
มึงไปกับลูกมึงเหรอ
เกลนอนกี่โมง
เดี๋ยวหนูไปนอนแล้วค่ะ
โอเคค่ะฝันดีค่ะลูก
ฝันดีค่ะมามีฝันดีค่ะลุงแจน
ครับลูก
เก็บ
ฝันดีค่ะมิเก
ฝันดีค่ะพี่ พี่อะไรนะ
มาริบู
มารีดู
เออมาริบู
มาลิเฉยๆก็ได้ลูก
พี่มาลีฝัน
มะเรียกพี่มะก็ได้ลูกพี่มะ
ค่ะ
เออมะ
มาลิ
เรียบร้อย
โอเคไม่เป็นไร
แน่บอกให้
ไม่เกี่ยวอะไรวะเป็นไรอ่ะไม่เป็นลุงได้ไงอ่ะ
คืออะไรเป็นแม่คืออะไร
อ่ะ
อะ
อะไรลุงพูดอะไรเมื่อกี้
ใครพูดอะไร
ลุงเจ๊น่ะพูดอะไร
ลุงพูดอะไรวะลุงยังไม่ได้พูดอะไรเลยลุงบอกว่าเรียกเรียกม้า
แล้วไป
นอนเถอะลูก
ไม่มีนะแม่เมื่ออะไรปากเดี๋ยวโต๊ะไปเนี่ยไอ้เกล
พี่ตบลูกเหรอ
พี่แทนไม่ชอบเหรอคะพ่อ
ไม่ชอบหรอกครับเพราะคือยังไงครับ
เอาหาพ่อให้พี่เลยคะ
แต่พ่อจะเอา อาร์ สามสองพี่นะ
ใช่ เราต้องเสียก่อนถึงจะได้คุณ
ไม่ ไม่เอาครับไม่ยอมเสียไม่อยากเสีย
เราได้คืนเยอะกว่านั้นนี่โหสามสองเอง
โอ้โหตรงเริ่มต้นมาจะเอา อาร์ สามสองพี่ ต่อไปพี่น่าจะเสียเยอะกว่านี้ครับไม่น่าได้อะไรเลย
โอเคค่ะ พี่อาจจะไม่ชอบเดี๋ยวเดี๋ยวหาแบบอื่นมาให้
ยังจะหา
แบบนั้นอาจจะไม่ชอบ
เพิ่มอีก มีแบบอื่นด้วยเหรอครับ
มีสิคะ แต่เดี๋ยวหาตรงรุ่นมากเลยนะเหมาะกับพี่มาก แต่พี่ไม่ชอบอ่ะ
คือคนนั้นคือแกคิดว่าตรงรุ่นกับพี่แล้ว
ถูก
คนนั้นคือหม่ามีเหรอครับ
คนไหนหัวฟ้าหมามีเดียว
ใช่ครับ เป็นหม่ามีแก้วเหรอ
ใช่ค่ะ
แอบงงอยู่ครับมาบูมวันนี้ทำไมอยู่ดีๆเจ็บตัวฟรีก็ไม่รู้
นิดเดียวเองน่าจะต้องเจ็บมากกว่านี้ดิ
ต้องมากกว่านี้ได้ยังล่ะ
ใช่ นี่ดีนะคะที่มีไม่รู้ ดีนะที่
รู้เรื่องอะไรครับ
ที่ไม่ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เรื่องที่แกวมีลูกทำทีมฟุตบอลได้เหรอ
พี่แทนก็ลองพูดดูก็พูดเลยงั้นอ่ะ ก็พูดไปเลยเดี๋ยวกดยิงด้วยเดี๋ยวกดมากๆเลยพูดไปเลยเดี๋ยวก็จะไม่คุยกับพี่แทนตลอดชีวิตอืม
แล้วสรุปทำทีมฟุตบอลได้เลยเหรอครับลูกเกล
ทีมฟุตบอลอะไรเดี๋ยวมีห้าคนเดียว
อ๋อครึ่งครึ่งทีม
แล้วก็เป็นลูกบุญธรรมเดียวอ่ะ
แล้วทำไมเกลไม่บอกมาเมียครับ
ก็เป็นลูกบุญธรรมไงอีกอย่างหนึ่งอ่ะก็ลูกก็แบบว่าไม่ได้อยู่แบบว่ากับเดวไม่ได้มาช่วยเดวไม่ได้แบบ
อืม
ผูกพันกับเดวอ่ะเดวก็เลยไม่ได้บอก เดวบอกเดวก็โดนอ่ะ
เอาแล้วจะโดนอะไรครับเป็นลูกบุญธรรมไม่ใช่เหรอ
โดนนะครับมามีไม่ให้ใครมา ไม่ให้เดวมีลูกหรอกค่ะ
งั้นเอาพี่เพิ่มไปอีกคนหนึ่งไปเป็นลูกบุญธรรม
พี่แทนไม่คุยด้วยแล้วถ้าให้เป็นดูเดี๋ยวนี้ ไปแล้วนะ ไปนอนแล้ววันน่ะ
แกล้งเล่นนะครับ มันคงไม่น่าจะเข้ากันเนี่ยแหละครับพี่เป็นลูกเกลอ่ะ
อืม รู้นี่
เราคงไม่น่าจะเกิดมาเป็นแม่ลูกกันนะครับน่าจะไม่เข้าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
แล้วเราควรเกิดมาเป็นอะไรนะ
คู่กัน <laughs>
วันนี้ทำอะไรมาบ้างครับเนี่ย
ทำอะไรหรอคะ ก็
ใช่
เมื่อนี้พี่แบบว่า แบบพี่ยูเขาแบบว่ามีแบบ มีเรื่องแบบ ครอบครัวให้ปวดหัวหน่อยเดี๋ยวก็เลยต้องอยู่กับพี่ยูนะแล้วก็พี่ฮานะ เพื่อเคลียร์ครอบครัวเขาค่ะ
แล้วคือเขาเป็นพี่พี่เกลเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาเป็นคนในครอบครัวเกลเหรอ
ไม่ใช่แบบเป็นแบบ ผู้เป็นลุงลูกของลุงเดียวซึ่งเป็น เป็นเพื่อนของพ่อเดียว ลูกลูกลุงก็เป็นเพื่อนของเดียว เพื่อนสนิทของเดียว
อ๋อเกลก็เลยไปปวดหัวช่วยเขาเหรอครับ
ใช่
แล้วเคลียร์กันหรือยังครับ
น่าจะเคลียร์แล้วมั้ง หรืออาจจะ ไม่เคลียร์หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ อาจจะเคลียร์หรือไม่เคลียร์ก็ไม่รู้
เราได้ทำอย่างอื่นอีกไหมครับ
ทำอย่างอื่นหมายถึงทำอะไรคะ
ก็มีได้ไปเล่นอะไรบ้างไหม
อ๋อก็ก็มีแบบ ไม่ชอบแบบก็มีแบบว่าไปแบบปลอมตัว ปลอมตัวจะไปตบ
ปลอมตัวทำอะไรนะครับ
จะไปตบค่ะ
จะไปตบ
ใช่
จะไปตบ
แต่ก็ตบไม่ได้
ตบ
ไม่สำเร็จ
ตบอะไร
ตบยุงค่ะ ตบยุงเห็นยุงมันเยอะค่ะตรงฟาร์มอ่ะ ใช่
ปลอมตัวตบยุง
ใช่ค่ะถ้าถ้าแบบว่าไม่ปลอมตัวเขาก็จะคิดว่า เขาก็จะทักว่าเดลทำอะไรทำไมมาทำอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยต้องปลอมตัว เพื่อที่จะไม่ให้ภาพลักษณ์ของเดลดูไม่ดีค่ะ
ข้ามไปนะครับเรื่องนี้มีเรื่องอื่นไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
ไม่ได้เล่นหลูปไม่ได้อะไรนะ
วันนี้ไม่ได้เล่นลูปเลยค่ะ แล้วก็อยู่กับจุนต้าแป๊บหนึ่งก็อยู่กับมามี่อยู่กับลุงแจ็คนี่แหละค่ะแบบฟังเพลง ไม่ได้ทำอะไรแล้วประมาณนี้ค่ะ
เราง่วงหรือยัง
ง่วงแล้วค่ะ
ไปนอนไหม
ไป ไปนอนกันค่ะตีสี่แล้วด้วย เดี๋ยวสักวันพี่แทนก็อาจจะเจอพ่อที่ถูกใจค่ะ
อืมแต่วันนี้พี่น่าจะต้องกลับบ้านไปเอายาทานะอยู่ดีๆก็เจ็บ
โอ้ ไม่เป็นไรนะคะ มาหนูเหมาให้
ไหนเปล่า พี่กลัวแผลพี่มันเป็นหนองครับ
ปูอะไรว่าเดียวติดเชื้อเหรอมันเป็นเชื้อโรคใช่ไหม
น้ำลาย น้ำลายมันโดนแผล
หื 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 สมควรแล้วเป็นลูกเป็นลูกพี่บาสอ่ะ
เป็นอะไรครับ
กวนตีนเนี่ยเนี่ย
ยังไม่ได้เป็นลูกใครเลย
เหมาะสมดี
ก็แค่หมอเนี่ยครับแต่พี่ยังไม่ได้เป็นอะไร
ทำไมไม่ยอมละไม่ยอมเบนล่ะคะ
ก็เขาจะเอาอาสามสองพี่อ่ะ
โอ้พี่บางทีมันก็มีแค่บททดสอบเขาเอาจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้มันยังเทรดให้กันไม่ได้เลยบัตรเทรดก็ไม่มีจะเอายังไงก่อน
บททดสอบถ้าเขาเอาจริงขึ้นมาทำไงครับต้อง
เอาจริงขึ้นมาก็ต้องยอม
ล้านแปด
เพราะสุดท้ายเขาคือพ่อเรา
อืม
แต่ให้พ่อเราเป็นโจรเป็นขี้เหล้าขี้พนัน หรือว่าขี้คุก สุดท้ายเขาก็เป็นพ่อเราอยู่ดี
อืมไม่ยอมอ่ะเกิดมายังไม่เคยยอมใครเลยเกลพี่ยังไม่ยอมเลย
เฮ้ ต้องไม่ต้องยอม เดี๋ยวเดียวหาคนดีเหมือนพระให้เลยค่ะ
ถ้าเรามีพ่อเป็นพระมันจะดีไหมครับ
ดีสิคะเหมาะกับพี่แทนดี แต่ตอนนี้น้องเดวง่วงแล้วค่ะตีสี่แล้วด้วย ไปพักกันไหมคะพี่แทน
ไปเถอะพี่ว่าจะไปตั้งนานแล้ว
ไป ไปพักกันฝันดีนะคะ
สวัสดีครับแก้ว
ฝันถึงเร็วเลิศนะคะ มา มามีมา
อย่าลืมฝากพี่ด้วยนะครับ
โดดีนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับแก้ว
แสบนักนะ
อืมแสบแผลอยู่ครับตอนเนี้ย